คุณเคยเห็นภาพนี้กันหรือเปล่าครับ ภาพที่เราเห็นนี้ก็คือยายสา หนึ่งในสัญลักษณ์ของการรอคอยความรักอันแสนบริสุทธิ์ที่ตั้งอยู่ณตำบลอ่าวนางจังหวัดกระบี่ ซึ่งเรื่องราวของยายสานั้นเนี่ยได้ถูกพูดถึงออกไปอย่างแพร่หลาย ในเรื่องราวเกี่ยวกับหญิงชราที่รอคอยสามีจนสิ้นลมหายใจ จนทำให้หลายๆคนที่รับรู้เรื่องนี้เนี่ยก็ต่างตามไปสืบค้นหาข้อมูล และพยายามตามหากันว่ายายสานั้นเนี่ยเป็นใครกันแน่ และมีจริงหรือเปล่า หรือเป็นเพียงงานศิลปะที่สร้างขึ้นมาเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยว และทำให้สถานที่นี้เป็นจุดสนใจ วันนี้เราไปหาคำตอบกันครับ และก่อนที่เราจะไปเพลินกับเนื้อหาของเราในวันนี้ ขอขอบคุณ SIA หรือสยามอินเตอร์การประมูล ศูนย์รวมรถมือสองที่ใหญ่ที่สุด มีรถเข้าใหม่มากกว่า 4,000 คันต่อเดือน การันตีด้วยยอดขายกว่า 400,000 รายการ มาพร้อมกับบริการสินเชื่อ ออกรถเริ่มต้นที่0 บาท ซื้อไปใช้ก็ได้ ซื้อไปขายก็ดี อย่าลืมนะครับ ซื้อรถมือสองทุกครั้ง ต้องที่สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ เชื่อหรือไม่ สำหรับรูปปั้นยายสานั้นเป็นผลงานของศิลปินท่านหนึ่งก็คือ คุณคามินเลิศชัยประเสริฐ โดยตัวเขาเองนั้นเนี่ยได้กล่าวเอาไว้นะครับว่ารูปปั้นของยายสาเนี่ยเป็นสิ่งที่เขาต้องการสื่อสารเรื่องราวของหญิงชราคนหนึ่ง ที่มีตัวตนอยู่จริงๆ โดยยายสานั้นเนี่ยเป็นชาวจังหวัดกระบี่ในวัย 89 ปี แต่แกนั้นเนี่ยต้องอยู่บ้านเพียงลำพัง ซึ่งครั้งที่เจอกันเนี่ยคุณคามินได้ประทับใจในคำพูดของยายสาที่ว่า อยู่ก็ไม่กลัว ตายก็ไม่กลัว เขาก็เลยนำเรื่องราวนี้เนี่ยมานำเสนอในรูปแบบของงานศิลปะ โดยการสร้างรูปปั้นยายสาที่สื่อถึงการเป็นตัวแทนของมนุษย์ ที่วันหนึ่งก็ต้องมาถึงจุดนี้เช่นกันทุกคน และยายสานั้นก็เป็นผู้ที่ศรัทธาในความรัก โดยยายสานั้นเฝ้ารอคอยสามีที่ล่องเรือสู่ท้องทะเลด้วยความหวัง รอตั้งแต่เช้ายันเย็นจนยันค่ำเลยแหละครับ จนสุดท้ายสามีก็ไม่กลับมา และยายสานั้นก็สิ้นลมหายใจจากไปนั่นเองแหละครับ โดยคุณคามินก็ได้อธิบายเพิ่มเติมเอาไว้นะครับว่าคนไทยก่อนที่จะแต่งงาน ผู้ชายเนี่ยต้องบวชเรียน และเมื่อเข้าใจธรรมะแล้วก็ค่อยออกมาแต่งงาน ซึ่งคุณคามินก็ได้ผูกเรื่องราวเอาไว้อีกนะครับว่าสามีของยายสานั้นไปบวชเพื่อหาสัจจะแล้วถ้าเจอสัจจะแล้วเนี่ยก็จะกลับมา คุณคามินเนี่ยก็เลยเอายายสาไปยืนรอพระอาทิตย์ตกตรงบริเวณนั้นแหละครับ เพื่อตั้งคำถามกับสัจจะที่ว่าพระอาทิตย์ขึ้น พระอาทิตย์ตกเนี่ยมันเป็นจริงหรือเปล่า ซึ่งเวลาที่เราดูยายสาที่กำลังดูพระอาทิตย์ตกเนี่ยเราก็อาจจะตั้งคำถามหลายๆอย่างนะครับว่ายายสานั้นเนี่ยเป็นคนแก่แล้วทำไมต้องมายืนอะไรตรงนี้ด้วย แล้วทำไมสามีถึงไม่กลับมาสักทีซึ่งก็แสดงให้เห็นนะครับว่าสามีของเขาเนี่ยอาจจะไม่เคยค้นพบสัจจะหรือความจริงเลยก็ได้ หรือความจริงแล้วคนที่มายืนดูยายสานั่นแหละครับเสมือนสามีของยายสาที่ค้นพบสัจจะอะไรบางอย่างในงานศิลปะนี้ จึงต้องเดินทางมาหายายสา หรือว่าเป็นเราเองนี่แหละฮะที่เปรียบเสมือนยายสาที่กำลังรออะไรบางอย่างอยู่ เหมือนกับยายสานั่นเองครับ และนอกจากนี้คุณคามินเนี่ยก็ยังให้ข้อมูลเพิ่มเติมอีกนะครับว่าเขาเองเนี่ยอยากจะให้คนที่มาชมได้เห็นตัวเองเพื่อให้รู้สัจจะในตัวเองผ่านยายสาผ่านพระอาทิตย์ตกหรือว่าได้ฉุกคิดขึ้นมานะครับว่าถ้าไม่มีพระอาทิตย์ขึ้นไม่มีพระอาทิตย์ตกหรือเกิดการตั้งคำถามว่าพระอาทิตย์ที่อยู่ตรงหน้านั้นเนี่ยหมายความว่าอย่างไร ซึ่งถ้าใครเข้าใจงานศิลปะแล้วเนี่ยก็คงจะรู้ได้ว่าพระอาทิตย์นั้นเนี่ยมันอยู่กับที่แหละครับโลกของเราตั้งหากที่หมุนรอบตัวเองหมุนรอบดวงอาทิตย์เขาก็จะเข้าใจมิติที่เกิดแล้วมันก็สื่อได้ว่าถึงแม้ว่าผ่านวันเวลาวันแล้ววันเล่าพระอาทิตย์ดวงเก่าที่ลับขอบฟ้าไปสักกี่ครั้งเนี่ยยายสาก็ยังคงยืนรอสามีกลับมาที่มุมเดิมที่เดิมของอ่าวนางไม่เคยเปลี่ยนนั่นเองแหละครับ และนี่คือเรื่องราวของยายสา งานศิลปะที่มีแรงบันดาลใจมาจากบุคคลที่มีตัวตนจริงๆ สู่การเล่าเรื่องความรักและการรอคอย และเพื่อนๆล่ะครับ มีความเชื่อในเรื่องนี้กันอย่างไรบ้าง ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับ เชื่อหรือไม่